มีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เธอเป็นคนจนสุดๆค่ะ เธอเข้าไปที่โบสถ์โบสถ์หนึ่งค่ะ แล้วเธอเนี่ยพยายามบริจาคทัพพีอันเดียวของเธอ เธอบอกว่าของที่มีค่าที่สุดในบ้านของเธอคือทัพพีอันเนี้ย เธอไม่มีแม้แต่ตังค์ เธอเป็นผู้หญิงม่ายในอดีต ไม่มีอะไรเลยที่มีของมีค่าที่บ้านก็คือ ทุกอย่างมันไม่มีค่าค่ะ มีทัพพีอันเดียวที่มีค่าที่สุดในบ้านของเธอ แล้วทีเนี้ยทางโบสถ์เนี่ยต้องการที่จะสร้างโบสถ์เพื่อเผยแพร่สิ่งดีเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแต่โบสถ์เนี่ยไม่มีตังค์ คุณยายท่านเนี้ยได้ยินค่ะ คุณยายบอกว่าอีฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ก็ขออนุญาตคุณพ่อขอพูดใหม่ทั้งบ้านอีฉันเนี่ยอีฉันมีแค่ทัพพีอันเดียวที่มีค่ามากที่สุด อีฉันขอเอาทัพพีเนี้ยบริจาคได้ไหม ขอให้คุณพ่อรับการบริจาคของอีฉันด้วย คุณพ่อได้ยินเขาตกใจ คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อไม่ขอรับนะ เพราะว่าคุณยายอ่ะมีทัพพีที่มีค่าที่สุดแค่อันเดียวเอง คุณยายเก็บไว้ใช้เถอะ คุณยายท่านนี้ร้องไห้หนักมากเลย อีฉันบาปขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าคะ อีฉันเนี่ยไม่มีเงิน อีฉันมีแค่ทัพพีอันเดียว แต่แค่อีฉันอยากจะทำบุญเนี่ยอยากจะบริจาค คุณพ่อก็ไม่รับหรอคะ พอฟังเรื่องราวของคุณยายคุณพ่อก็ร้องไห้ คุณพ่อก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นผมรับ ในโบสถ์ก่อนหน้านี้ไม่มีใครบริจาคเลย ประกาศมา1เดือน2เดือน3เดือนก็ยังไม่มีใครบริจาค เมื่อคุณยายคนนี้ขึ้นไปพูดที่ไมค์หลังจากนั้นที่เกิดขึ้นค่ะครูขนลุกมากเลยนะที่เล่า คนทั้งโบสถ์ลุกบริจาคกันแบบเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์3เดือนที่ผ่านมากับ1วันนั้น สร้างโบสถ์ได้เสร็จเพราะ1วันนั้นเพราะคุณยายค่ะครูอยากจะบอกหนูในเรื่องราวนี้เห็นไหมคะ มันไม่เกี่ยวกับจำนวนเงิน มันเกี่ยวกับใจของหนูที่ใจหนูบริสุทธิ์
ขอบคุณ Kru Sunrise ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้น